โดราเอมอนตอนถ่านไจแอนท์พลังงานไม่มีวันหมด
ไม่สุขีสุขโขเลย
เย็นสบาย
เออ
อ้าว
อ้าว
อ๋อเฮ้ย
ฮะ
ต้องประหยัดนะ ห้ามใช้ไฟเปลืองอย่างเด็ดขาด ใช้พัดกระดาษแทนซะ ประหยัดไฟไว้ เข้าใจหรือยัง
โถ่เอ้ย
แค่เปิดพัดลมเองไม่เห็นจะเป็นไรเลย
โอ้ยโถประหยัดจนเกินเหตุแล้วแม่เนี่ยโอ้
โอ้ยร้อนอ่ะ
ยร้อนชะมัด
ดีมาก วิ่งไปเลย ฮ่
นี่ใจแอนมาผลัดกันเล่นบ้างสิ
ขอเล่นต่ออีกหน่อยนะโอ
โอ้
เออฮะ เฮ้ย ขอจะเล่นด้วยคนสิ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันเองยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง
เออ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย ถ่านหมดซะแล้วอ่ะ
ฉันบอกนายแล้วไงว่าของเล่นบังคับวิทยุมันเปลืองถ่านน่ะ
เธอคืนก็ได้อะ
เออเอา
เปลี่ยนถ่านใหม่แล้วมาบอกฉันด้วยฉันจะได้มาเล่นอีกเข้าใจป่ะงั้น bye bye ไปละ
ฮะ เปลี่ยนถ่านต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่โดนใจแอนแย่งเล่นหมดเลยอ่ะถึงบ้านฉันจะรวยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าแม่จะซื้อถ่านให้เล่นบ่อยๆซะหน่อยอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม อืมฉันเองก็อยากจะเล่นเหมือนกันน่ะ
เออจริงด้วย
ฮะ
ขอให้โดราเอมอนเอาถ่านที่ไม่มีวันหมดออกมาให้หน่อยดิ
ถ่านที่ไม่มีวันหมดเหรอ เฮ้ยจริงด้วยถ้าถ่านไม่มีวันหมดจะเปิดพัดลมฟังวิทยุเล่นรถบังคับเท่าไหร่ก็ได้นี่นะ <laughs> โดราเอมอน อ้าว
อ่ากลับมาแล้ว
อ่ะเอ้ย ไปไหนมางั้นเหรอ
ไปช้อปปิ้งที่ห้างศตวรรษที่ยี่สิบสองมานะที่ นี่ไงถังเก็บพลังงานจากอารมณ์
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เจ้าถังเนี่ยนะจะเปลี่ยนอารมณ์ให้กลายเป็นพลังงานแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ล่ะ
เปลี่ยนอารมณ์เป็นพลังงานเนี่ยนะ
ฮ่า
โนบิตะ
ดูเอ้ย ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าแฮะ
เอ้ย
อืม แม่มีเรื่องบางอย่างจะบอกลูก รีบมานั่งได้แล้ว
เออครับ โอ้ วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอฮะ
เฮ้ย ยังมีหน้ามาถามอีก เห็นแล้วอกลูกยังไม่ทำการบ้านปิดเทอมฤดูร้อนเลยสักนิดมัวแต่ทำอะไรอยู่เปิดมาเจอทุกหน้าขาวจั๊วแม่แทบจะหัวใจวายตายเป็นแบบนี้อยู่ได้ทุกๆเทอมทำไมถึงไม่รีบทำฮะ แย่จริงๆเลยเด็กคนนี้นี่ทำไมถึง โอ้ยโอ้ย หมดอารมณ์จะดุแล้วล่ะ ลูกไปได้แล้ว
จริงเหรอฮะ ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่รอดมาแล้วเรา
เฮ้ย ฮ่าฉันน่ะใช้เจ้านี่สูบพลังงานความโกรธของแม่ออกมาไงเล่า
อ๋อ แล้วเพราะงั้นแม่ก็เลยสงบลงเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
พลังงานที่สูบมาสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะ ต่อให้พัดลมทำงาน ต่อไฟให้สว่าง ใช้ต้มน้ำก็ได้ ใช้เปิดวิทยุฟังเพลงก็ได้
สมกับเป็นโดราเอมอนฉันกำลังอยากได้ไอ้นี่พอดีเลย
ฮ่า
เฮ้ยสโน
เฮ้ใช้เจ้านี่ทำให้วิ่งเหรอ งั้นขอยืมหน่อยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อมาให้ยืมเปล่าๆหรอกนะ
อะ
แต่ถ้านายให้ฉันยืมรถบังคับมันก็โอเค
โอเค สัญญากันแล้วนะ
นี่นี่นี่ทำแบบนี้นะเพื่อเติมพลังงานเข้าไปก่อนไงเล่าเอาละฮ่า
ว้าว ไม่ต้องใส่ถ่านแต่ก็วิ่งได้ด้วยอ่ะ
เจ๋งไหมเจ๋งไหมนี่ฮ่า
นี่ เออ เล่นอยู่คนเดียวอ่ะขอฉันเล่นบ้างดิ
อ้าวไงอยู่ซะงั้นน่ะ
ฮะเกวัตมันชี้ไปที่เลขศูนย์น่ะ
เอาอ๋อพลังงานที่ได้มาจากแม่คงจะหมดแล้วนะสิเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไปลองใช้กับอย่างอื่นด้วยอ่ะ
งั้นก็ไปหาพลังงานความโกรธกันสิ
เอ๊ะ พลังจากความโกรธเหรอ
เออเออเออเอ๊ะเออมีใครที่ขี้โมโหบ้างไหมนะ
ถ้าจะสูบพลังงานก็ต้องคนแรงๆที่โกรธแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ไงล่ะ เอออะอะเดะอะเดะก็
อ่าใจแอนไงล่ะ
ใจแอนยังไงล่ะ
อ่าไปไปเลยไปเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเจอแล้ว
ถูกคนแล้วถูกคนอ่ะเอ้ย
อืม
อืมจะใจแอน
อืม อืมหวัดดีว่าไงอะเพื่อน
เอา โอ้ย วันนี้ดันอารมณ์ดีซะแฮะ
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ย
เจ๋ย
ยังไม่ได้ยังไงก็ต้องโกรธแน่ตามไปจนกว่าจะโมโหเถอะ
เอาเอ้ยเออ อืมเออเอาไป
อืม
หลบหน่อยหลบหน่อย อุ้ย
ดีมากเริ่มจะโกรธแล้ว
หืมอ้าวทาเคชิคุง
เอาคุณป้า
เจอตัวพอดีเลยอานี่จ้า ตอบแทนที่ช่วยป้าถือของคราวก่อนนะจ๊ะ
อืม โอ้แหมเรื่องแค่นั้นเองล่ะครับ
เชอะทำอะไรไม่สมกับหน้าตาเลย
อืม
คอยไปคอยตามตาม
หมาน่าน่ากลัวจัง
ดีละคราวนี้แหละโกรธแน่
อืม
แจ๋ว
ไงสบายดีหรือเปล่าฮะ เฮ้ยเด็กดีเด็กดีไว้เอาขนมปังมาฝากนะ
อ่าแล้วกัน
เอาไปงั้นไป
ปกติเห็นชอบใช้กำลังแท้ๆ
ไม่ไหวเป็นคนดีเหมือนกันแฮะ
ดีละถ้าอย่างนั้นละก็ เจ้าใจแอนงี่เง่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอออะ เฮ้ยหันมาแล้ว
ว่าไงนะ
หันมาแล้ว
ซานักเหรอเจ้าโนบิตะฮะ
เปล่าเปล่าฉันไม่ได้พูด
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อเลยได้ยินเสียงอยู่
อ๋อวิ่งแล้ววิ่ง
หยุดนะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ววิ่งหนีเฮ้ย
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเร็ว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 
กล้าว่าฉันเหรอฮะ
เอ้ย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 นึกขึ้นได้แล้วเอ้ยอย่ามัวแต่หนีสิรีบสูบพลังงานเร็ว
เล่นความเร็วเลยนี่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  เอ้ย
สูบเอาไว้เลยพลังความโกรธ
เออ
ฮะ
เออ จะยกโทษให้แล้วกันงอบอืม เฮ้ยเหมือนหมดแรงไงไม่รู้
เดินจ่อยไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เหนื่อยหน่อยนะพักพวกเออ
อะ
ไหนดูดิ โถได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
อ่าเฮ้ยก็ยังดีอ่ะ
คุณหมีไม่ขยับ
ฮะ
ฮะอ้าว
แล้ว
ฮะ
ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ ก็ถ่านมันหมดแล้วนี่นาลูก
โดราเอมอน
เออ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 ช่วยช่วยอ่ะ ได้ละ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เออไม่เป็นไรนะจ๊ะหนู
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
นี่ทำอะไรของนายอ่ะ
เอาน่าอย่าขี้เดียวนักเลยนายอ่ะ
โอ้ย
อ้าว
แย่แน่ๆเลยดูเหมือนแบตจะเสื่อมนะ
อย่าบอกนะว่า
ลำบากแย่เลยนะครับ
เออถ้าอย่างนั้นก็รีบชาร์จแบตกันดีกว่า
โถ่เอ้ยเธอ
เอาชาร์จแบตอึ๊บอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ติดแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่าไปเลยไปเลยฮะ
แบบนี้เมื่อไหร่จะได้เติมใส่รถบังคับฉันเล่า เฮ้ เอ๊บดีละไปเลย
อ่าฮะ เออไป จุ๋ย
เอา
เอา
เออ
เอ้ย
ทานหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยมันก็ต้องหมดอยู่แล้วสิก็นายเล่นใช้ไปทั่ว ไปทำให้ใจแอนโกรธและเก็บพลังงานมาใหม่เลยไป
เอ้ยเดี๋ยวฉันว่าพอดีกว่านะ
นั่นน่ะสิแถมอีกฝ่ายก็เป็นใจแอนอีกด้วยอ่ะ
ไม่ได้ฉันต้องเล่นให้พอซะก่อน ถ้าพวกนายไม่ทำฉันไปทำเองก็ได้เอามาดิ
จะเอา
เออ
เอา
เอา
จะไหวไหมนะแบบเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโกดา
โกดะเหรอ
ไม่
เฮ้ยโอ้โหเอ้ย หน่อยมันเจ็บนะ ทำอะไรของแกเนี่ยไง หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ดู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 
เฮ้ย ไอ้
ดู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 
คราวนี้จะยกโทษให้เขาแล้วกัน อ่า
ฮะ อ้าวยังไม่เต็มถังเลยนี่นาอีกทีอีกที
อ่าอ่า
นี่นะ
ไอ้ เอ้ย เฮ้ยทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
โอ้โอ้อันตราย
อ่ายกโทษให้ก็ได้
ได้มาเต็มถังเลยเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะ
ว้าย เฮ้ย ฮะ นี่
เออ
เฮ้ยแกกล้าหัวเราะเยาะฉันเหรอนี่อ้า อ้า
จ้างให้ก็ไม่กลัวเพราะว่าฉันมีถังนี้อยู่แล้วไงล่ะ
หน่อย
ฮะ อ้าว กระเถนเต็มถังแล้วเลยดูดเพิ่มอีกไม่ได้เหรอเนี่ย
ว้าย
อ้า
นี่แก นี่นี่นะนี่เนี่ยกล้าทำฉันใช่ไหมนี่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 
เนอะ
เออโอ้โห
ฮะ
โอ้โห โอ้โห สะบักสะบอมมาเลยฮะ
กลับมาแล้วค่ะ
ซึเนโอะเอ้า
โอ้ย
โอ้โห
โดนซัดมาซะน่วมเลยอ่ะ
แต่ว่าได้มาเต็มถังเลยนะเนี่ย เต็มเปี่ยมเลย
จะคุ้มไหมเนี่ย
ทีนี้ก็ได้เล่นเต็มอิ่ม แน่นอนเลย
นั่นไงเห็นไหมโถ่เอ้ยเซเนโอ
ซึเนโอะ <laughs> มีพลังตั้งขนาดนี้เล่นได้จนเบื่อแน่ๆ
ฮะ ถึงจะผิดต่อเซเนโอก็เหอะนะ
<laughs> สนุก
เติมพลัง
อ่ะอ่ะ
จังเลย
ให้ฉันหน่อยสิ